มา มามามา โอ้กำลังมาแต่ไฮแต่หน้าแต่โหแต่โซน แบบ ได้พี่เลือมาแต่หน้านะ
บ่ได้กันเนาะ
บ่ได้พี่เลือเลย หมดจักเลยเฮ้ยลงหันนะ มันเลิกจะได้น้ำนะ บ่ย่านตกบ่ล่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ไปจะเจอได้ทางเลิกก็ได้
ไปลุ้นเราเป็นห้ามได้บ่
เนาะมีคันหนึ่งนี่ เส้นทางบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย คำๆแนวนี้พากันกลับบ้านกลับเฮิรนกลับเล้าเต้าเฮิรน ตื่นเช้ามากก็ไปหน้าค่ำมากก็เมื่อเฮิรน แค่จักรูปน้ำเมื่อพร้อมแล้วเรียบร้อยบ่เนี่ย
ครับครับจะหลายก็นะ
โอ้ ทำเริ่มซ้ำนี้ไปแล้วคนมือเนอะเนาะ บอนนี้ปูแป้นพื้นได้ บอนนั้นมันโตนตะลุบนะ ได้บัดนี้ เล้งเป็นเล้ง เล้งเป็นเล้งเล้งเป็นเล้ง เฮ็ดเฮ็ดโอ้ยขี้ตมโมโป้ไปละ ก็ ผู้จับกล้องนี่ก็ยางน้ำบ่ทันละ เอ้าเฮ้ยแหลนก็บ่ได้บัดนี้ ท่านบ่ได้ลงลุยห้วยนี่เอาไปเบิ่งก่อน ท่านอยู่ท่านอยู่ โอ้โห ตั้งแหลนน้ำรถอ่ะดิ โหตัวเองเนี่ยเด้อ สองขั้นเล่น หมดจักเอา หมดจักเอาละพากันซุกขึ้น
แล้วขั้นนึงเลยเนาะ
หมดจักเอาแล้วพากันหยูไปเลย บ่เฮินฮอดบ่อนนึงบ่เลิกละติดได้อยู่เด้อ
มันเป็นตัวฟ้านี้แหละ
ต้องย่ำเบื้องเพ่งอย่าเพ่งกลางขาผู้ใด อันเด้หอดก้นผู้บอกว่าแต่กลางขา เซลเซล รถตกน้ำมือกันนี่ เนี่ยเลอะออดแล้ววะน้ำนะ ถ้าได้ไข่ได้เลยโอ้ รถเพื่อกับบอมี่บอสบอกเง่านะ
อีกที่นะ
บอก 12 14บ่
สอง
บอก12มีบ่ เอ้ย น้ำเฮาทอควัน
ตัวนี้ไปขายนะเฮ้ยตัวนี้นะ โอ้ยขายก็ได้
โย่
โย่โย่
ไปจะดีแน่นี่นะ
สังกะสีอ้อ
<laughs>
ติดเลยเหรอ
เกือบ
เล้งอีกหน่อย พอแล้วอย่าเล้งหลายเลย
ฟ้าก็ มันมีโง่ได้
หมดแล้วเพราะไอ้กูได้อ่านหูมันเด้ยากอยู่วะ
ยั่งกับโบราณ
ได้
แช่นอพี่สัตว์
ไข่ไหมเออ
เออ
ไข่หม้อกองมันพี่ ก็มันทังเอาเองเลยปะ โอ้ นำตดปิดๆออกมาอยู่เด้
จานเฮาแล้ว
เออ เด้เยอะหมดละ เยอะหมดแล้วเยอะหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วว่ะเนี่ย โย ผู้การโดนก็เมื่อกี้นี้5-6ได้วันนี้มา5-4 อ๋อคือสิได้เกือบได้แล้วบัดนี้ หลายคนซอยป้าป้าป้าซุกซุกซุก เฮ็ดเอาเลยเด้บัดนี้
ว่าพี่กระเจงนะ
ฮะ
เลย ได้บ่
เอา เออ ได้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  เอาได้ละบาทนี้รถ ตกน้ำ ได้แล้วบาทนี้โอ้ยไข่แน่ เออยูเอาเนี่ยนี้เหอะ ไข่แน่ได้
เออมันตามตะพัง คือขั้นก้อนนั่นละ มาเบิ่งพี่น้อง
เออ
บ้านบอนเขตเมืองอัศพรแขวง
พอติดรถวันนี้ได้ละได้ละติดเลยก็ได้วันนี้โอ้ยแนวนี้เลย
มาแต่ให้แต่หน้า ลงคำวันนี้ละนี่
<laughs>
เออมันเป็นติดเริ่มติดแล้ว
พอเริ่มมีแท็กเตอร์ก็มาถูเนาะ <laughs> ไป ยังคันหนึ่ง
ไม่ได้กลับมาซอยกัน
กลับมาอยู่ <laughs> นะบ่อนนี้นะวาบมุกโอ้ไปแต่ตกเจอปะนะ วิทย์บ่อนนี้ติดเลย เออล้างเลย <laughs> นี่ ขึ้นมาบนท่านรถได้ โย่โย่โย่ พอแล้ว เออ โอ้ยสลักข้อมันสมพ่อ เลิศจึงโดน
มาห้ามไม่ได้พูด
มันบ่กล้ามาเลยมันห้ามนำบ่ได้
โอ้โหปลาโถนี่ ปลามันรอดแบบนี้นะ
ลบตา
เอาวิทย์บ้านนี้ เก็บสัมภาระขึ้นรถ มือเซลเซล
เดี๋ยวอยู่บ้านแล้วนะแบบนี้นะ
<laughs> ขึ้นนะแม่
เอาไปขี่น้ำเขานี่มาเลย
<laughs>
เมื่อนำบ่
บ่ยางเอาก็ได้อยู่
ย่านรถเต็ม
<laughs>
อ๋อ
นะสำหรับคลิปนี้ EP นี้ค่อยก็ได้มา ถ่ายวิดีโอเพื่อพี่น้องได้เบิ่งหลังจากบ่ได้พบได้พอกันแต่ดนละ อยู่นะทางไปไฮไปหน้าไปโฮไปโซน เขตบ้านคอยนี่แหละพี่น้องเออ เอาสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้สำนี้ก่อนขอขอบเจอหลายๆที่ส้มแต่ต้นจบ ขอขอบเจอขอขอบเจอ